โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว MG ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการตั้งไฟหน้าของ mggs กันนะครับ ก็การตั้งไฟหน้าก็จะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกเลยคือตั้งด้วยตนเองอ่าตั้งผ่านรถนะครับ ก็คือเราจะหมุนผ่านตัว ตัวแผงที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ จะมีการตั้งไฟระดับสูงต่ำนะครับ ศูนย์คือสูงนะครับ เลขสามคือต่ำสุดนะครับ ไฟหน้าจะกดต่ำลงสุดนะครับ ศูนย์ก็คือ จะขึ้นสูงสุดนะครับ ตัวนี้ ค่าเป็นค่า ที่เกี่ยวกับตัวเลขของผู้โดยสารนะครับ ถ้าผู้โดยสารเยอะ นะครับ ท้ายเราจะกดลงหน้าเราจะเชิด ก็คือเลขสามคือมีผู้โดยสารสามคน ไฟหน้าก็จะสูง เราก็เลยต้องเปิดเลขสามเพื่อให้มันต่ำลงนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกที่ทำได้ตัวเองง่ายๆเลยนะครับ ตั้งจากในรถเวลาเราขับรถนะครับ ก็ ใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งระดับไฟสูงไฟต่ำในรถนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่จะมาแนะนำวันนี้คือการตั้งด้วยตัวเอง คือไปตั้งที่โคมหน้ารถนะครับ ก็เปิดกระโปรงหน้ารถขึ้นมาเลย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีกันครับ โอเคครับสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นตัวประแจ L นะครับ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ก็ขอเป็นด้ามที่ยาวที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเปิดกระโปรงหน้ารถครับ แล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ อ่าโอเค ทีนี้ประแจที่ผมเลือกมาเนี่ย เอ่อไซส์มันต้องใช้ตัวนี้ครับ มันจะเขียนว่าเบอร์หก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกขนาดยังไงดี แต่มันเขียนว่าเบอร์หกครับ ผมก็ใช้ไซส์นี้ ซึ่ง เท่าที่เห็นเนี่ย มันอาจจะมองว่ายาวแล้ว แต่จริงๆมันมันยังยาวไม่พอครับ มันยังขาดอีกนิดนึงนะครับ เวลาหมุนมันก็เลยหมุนได้ไม่ไม่ครบรอบ เพราะว่ามันไปติดตัวนั่นแหละครับ ตัวคานตัวนั้นแหละ ครับ วิธีปรับก็คือ ตัวคานนี่ครับ มันจะมีรูอยู่สองรูนะครับ เราจะใช้รู ที่อยู่ตรงไฟหน้าครับ อ่าตรงนี้ครับ เห็นไหมอ่า ข้างๆสติ๊กเกอร์เนี่ยครับ รูนี้เลยนะครับ จะมีสองรู รูล่างไม่เอานะเอารูบนนะครับ โอเค ทีนี้ ช่องที่แหย่ลงไปเนี่ย มันจะมีข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม คล้ายๆปุ่มอย่างนี้นะครับ เหมือนตัวนี้เลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นปรับเหมือนกระจายตัวไฟ ไฟหรี่เนี่ยนะครับ ที่กระจายซ้ายขวาอะไรทุกอย่างครับ ผมเคยปรับแล้วไม่ใช่นะครับ วิธีแหย่ก็ ก็ทำในที่สว่างนิดนึงนะครับ ให้ผมถ่ายกลางคืนเพื่อจะให้เห็นไฟหน้า ก็เลยมืดนิดนึง ก็เลยเอาไฟส่อง แล้วก็ต้องก้มดูนะครับ แบบหนึ่งนะครับ พอดีว่าอุปกรณ์เยอะไปหน่อย ก็เลยอาจจะมี ขลุกขลักนะครับ ก็เมื่อ แหย่ลงไปในรูนะครับ มันก็มันก็จะไม่ตรงซะทีเดียว มันจะเอียงๆหน่อยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นจุกไหมครับ ก็เอาประแจจิ้มลงไปครับ มันจะพอดีเลย นะครับ บล็อกหกบล็อกไม่ใช่ไม่ใช่หกเหลี่ยมสิต้องเป็นแปดเหลี่ยมป่ะเนาะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออหกเหลี่ยม โอเคครับ แหมไม่เห็นไหมครับว่าแย่ไปเนี่ยมันจะสุดด้ามพอดีเลยเห็นไหมแต่จะเห็นได้ว่าตรงคานผมจะมีรอยเพราะว่า เพราะว่าตรงเนี้ยมันติดนิดนึงเวลาหมุน ตอนมันครบรอบครับ คือหมุนทางอื่นไม่ติดมันติดตรงนี้แหละตัวเดียวนะครับเห็นไหมผมหมุนแล้วเห็นไหมถ้าหมุนซ้ายหมุนขวานะครับข้างล่างก็จะหมุนตาม นะครับ พอหมุนปั๊บนะครับก็จะเห็นว่าไฟหน้าแล้วเนี่ยไฟหน้าผมมีขีดอยู่ตรงกำแพงเห็นไหมครับ อ่าผมก็จะค่อยๆหมุนนะครับมันก็จะค่อยๆลงนะครับเห็นไหม อันนี้ผมหมุนทวนเข็มนะครับมันก็จะค่อยๆลงนะครับจะเห็นว่าตอนหมุนเนี่ยเห็นปะผมมันจะติดมันจะไม่ครบรอบครับมันจะติดผม พอผมยกปั๊บมันก็จะหลุดข้างล่างก็ต้องไปใส่ใหม่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้บางทีไม่ครบรอบ นะครับอันนี้เนื่องจากว่าผมจอดรถในบ้านนะครับมันใกล้ไปก็เลยมองไม่ค่อยเห็นความต่างว่ามันลงไง วิธีปรับนะครับก็จอดห่างจากกำแพงสักห้าเมตร นะครับสักห้าเมตรกำลังดีห้าเมตรถึงสิบเมตรนะครับมันจะเห็นแนวขึ้นลงชัดเจนมากกว่านี้นะครับก็ค่อยๆปรับนะครับทีละครึ่งรอบหรือรอบนึงก็ได้นะครับผมว่าผมแนะนำว่าทีละครึ่งรอบดีกว่านะครับ ถ้าหมุน ทีเราเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยครับหมุนมากไปอ่ะพอไปใช้งานจริงปรากฏว่าไฟมันส่องหน้ารถคนอื่นนะครับ นี่ครับก็ค่อยๆนี่ผมหมุนค่อยๆขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะทำคลิปตัวนี้แหละผมเอาภาพตัวนี้ไป ไปเร่งสปีดให้มันเร็วขึ้นนะครับจะได้เห็นความต่างว่าตอนผมหมุนเนี่ยมันขึ้นลงยังไงนะครับ โอเคแล้วนี่ก็เป็นผมภาพที่ผมเร่งสปีดครับจะเห็นว่าเห็นไหมผมหมุนแล้วมันก็ค่อยๆลงครับฟืดค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเห็นไหมครับ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการตั้งไฟหน้าด้วยตัวเองก็ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับใช้ในช่วงก่อนเดินทางปีใหม่นี้ก็ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันครับก็สวัสดีครับ